ขึ้นเนินอีกแล้ว ขึ้นเขา ขึ้นดอยอีกแล้ว ขึ้นดอยอีกแล้วทุกคน ตอนนี้กำลังขึ้นดอยอยู่นะครับ
เนี่ย โอ้ เนี่ยใส่เข็มขัดละ เอานะ
แม่สลา แม่สลาน้อย อำเภอแม่สลาน้อย
ว้าว
วิวสวยมาก เดี๋ยวค่อยไปดู ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ ขึ้นอย่างเดียวเลย
ถ่ายวิดีโอมา ถ่ายวิดีโอ เมื่อกี้แกแดดนะ แดด ไม่ได้พูดเนี่ย
วิวสวย
เคยให้เกิดเจอสักอย่าง
เด็กมันมา
ไอ้เนี่ยกินต่อเดี๋ยวพี่ตัวนั้นเลย
ขึ้นดอยอีกแล้ว ว้าว สวยมาก
มาจะออกจากไหน เอ๊ะ อะไร โอ้ นี่กี่ออกแล้วเบียร์เราก็ภาษาช้าแล้ว นี่ถังขยะมีไง คืออะไร ใส่ดีละ
นี่ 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 ดู
อะไรนะ ข่าวออกที่ว่าอะไรนะ ที่มันโกงกันเนี่ย แม่อะไรนะ ที่มันโกงน้ำอะเนาะ
นี่คือเรากำลังขับรถอยู่บนดอยนะครับทุกคน
เปิดกินของอ่ะ แม่สกวาเหรอ แม่กวางเหนือนี่แหละ กวางเหนือนี่แหละ
ตรงนู้น
ก็ข่าว
ว่าก็มี
เออเอามาใช้อะไรนะผู้ใหญ่หมู่บ้าน ไม่อยู่หรอกแล้วก็ปลอมลายเซ็น บอกไปลายเซ็น
แต่คนหลวงผู้ช่วย
ช่วย
รถขึ้น
แต่ละผ่านอะไรนะ
แล้วเขามุบี
เขาเลย
เขามุบีอย่างมุบี
มูบีนะ
เราก็หลดเนี่ย
เอามุก็หลวงอ่ะ
เราก็หลดนี้
เขามุมีเนี่ยเอาเราก็หลวงนี่เนี่ยแค่แหละ
เดี๋ยวเอาเบอร์อะไรเอาเบอร์ในหลวงเจริญราชการ
เอาเราก็หลวงแค่แหละบอกนะ
มาหาจะได้ ผู้ช่วยเราเนี่ยเกี่ยวที่ว่า
แต่เบอร์ยาทุจริตนี่ผ่านเกียร์นี่แหละ ถ้าเราโน้ตต่องานราชการมันต้องทำตรงไปตรงมา เพื่อประชาชน
เดี๋ยวนั่นแหละคนหลวงเนี่ยเอาล็อกข้อบาหรือล็อกอะไร
เดี๋ยวนี้อ่ะ
คนหลวงนั่นแหละ มาเซ็ตลอยอะไรเสียแต่มาธุระสนะ
บอกเขา
บอกเลย
อันนี้ก็มีรถส่วนขับมา
เป็นพ่อหลวงแล้วไปอยู่ทำไมบอกกบุญอ่ะเลยมาบอกกบุญ
เหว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 สูงมาก
แต่แล้วบอกกบุญแกพ่อหลวงมาแล้วเลยปริญญาเลือดบ้านเลือดปริญญาเลือดทีแล้ว
ถ้าคนไม่ชำนาญขับไม่ได้นะ
ทุกรอด
นี่เป็นเหว
โอเค เราเสียงทำการว่า
ตอนร้อนเนี่ย
เอาผู้ชายอารมณ์แข็งแล้วมีบาทแล้วก็แข็ง
เราทำการอะไรจะเสียร้อน
บาทไม่ต้องเหนือสมีเป็นสมี
สวิเบะแกนะ ผู้ช่วยเราเดินวิทู
วิทูล
เออ
วิทูลสิจะคุยกันไหม
คือที่เนี่ยที่ก่อนหน้าหนึ่งมาที่ว่าอย่างจะที่จะมาตรงไหน มันสกอร์กัน
วิทูลก็เป็นผู้ช่วย แล้วพอเราสอน
เราเปิดนี่นะ อยู่ก็คือเปิดเดิน
พอเราสอนมาแล้ว
เราสอนนี่แก
อันนี้นะ
มีอบตแก
ทำมาบนเขาเลยทุกคน
โทรศัพท์หรือเราเดินลงนี่
แต่เกี่ยวจะมีคุณภาพ ภาษากันยอแล้วจ้ะ
เลือกคนเดียวดิ
ถ้าพี่คุรันแต่ก็พวกเราเลยคนละแบบแหละสนิทเบียร์ไปจอนั้น อ๋อ เดี๋ยวท่านแม่นสวนอ่ะ โอ้พี่แม่สักแม่สักวันแม่วันเดียว อ๋อ เนี่ย
เป็นทหาร แทยาแม่จอหล่อเป็นทหาร
เดี๋ยวเนี่ยแกทหารเดี๋ยวบ้านเละอะไรเล่เนี่ย
โอ้ใครกันไม่ละใช่ไหม
อ๋อโอเคไหมล่ะ
จะธรรมดาเนาะเจ๊ว่า
ไม่ได้มึงเก็บคนหน่อยไม่ได้เก็บเหมือนอะไร
แต่ก็เล่นเบอร์นะกับเบอร์นะเนาะ
ไม่ยอมว่ากินเลย
กัน
ไม่ยอมว่านี่ยังไง
เบอร์นะวันแต่คือเดินซะเขาเนาะสิว่า
คือใช่ไหมจะร้อยมาเต็มนี้
จะขอเจ๊ละ
กันนะแค่นี้จากก้นหลวงอะเหรอประมาณนี้ได้ไหม
ก็หลวงประกน
ภาษาโกนภาษาโกนก็ดีอยู่แล้ว ก็ฉลาดก็รู้เรื่องไงภาษาโกนเนี่ย
ฉลาดเกินอ่ะ
บ้านจะได้พัฒนาไงคะคนฉลาดมีความรู้แต่ว่า
แน่ใจว่ามันพัฒนา แน่ใจว่ามันพัฒนา ฉลาดฉลาด
ไม่มันก็ดีขึ้นไง
แต่ก็แล้วนะพระปะแต้ก็หมอเราคะแต่แล้วเถอะซะบันเหลือก็บลองกันแหละ เออติ้มแฮไอ้ซากันแหละ แต่ไม่ติ้มมือว่าซะเหลือเลิกกันแหละสับปี
ซาเจซาเจ
ซาเจแกป้อนเหลือซะบันเหลือก็บลอง
ฉลาดเกิน
ฉลาดเกิน
เงินเดือนเท่าไหร่แล้วนะพ่อหลวง
เดือนละสูง
ค่ะ
เป็นหมื่นแล้วขึ้นทุกปี
9หรอ ไม่รู้ว่าหมื่นเท่าไหร่แล้ว
แต่ว่าพอ
ทำไมเนี่ยถึงเวลาเนี่ยเนี่ยมาคนหล่อมาตอนมาอย่างนี้
มาบริษัท
อ๋อบัตรซีเดเบวันนี้ตัวภาษาลีนี้จะได้แก้จะพูดภาษาชาเนาะ
คนแต่คนจีนที่ไม่ใช่แต่
เดี๋ยวมุคนเต้เล่นต่อซิโนเบดีว่าเต้เนาะ
ประมาณว่าสนับสนุนว่ามันเรื่องเนาะ แล้วก็มีคนรู้หรือชี้เจเข้าไปเลยนะ เมื่อกี้ผู้นำเนี่ย น่าจะไปได้อยู่ประมาณเนี้ยชาวบ้านอาจจะชาได้อยู่ว่า ว่ากันเลยนะ แต่ละคนเป็นยังไง
ที่นี่แบบมันเป็นสติสังวรและมีความรู้ความสามารถ ก็มาพัฒนาบ้านบ้านถ้าใครอยากอยู่บ้าน มาภาษาบ้านที่นี่ความรู้โลก บางกเวลีเวลีได้ปะ
แล้วทำไม
เนาะ
จำกัด
มาจะไม่มันต้องพูดได้ไงมันเข้าประชุมมันต้องขอน้องงบประมาณอย่างนั้นอย่างนี้
เขียนได้มันต้องอ่านออก
ก็ใช่ไงมาสอบภาษาไทยอ่ะเวลีเวมีเวลีบาน
มาแล้วหลีได้จ่าดีแต่เขียน
เมื่อแล้วแกงอะไรผู้ใหญ่บ้านสิญญาตาคน
มาดีมาจะหลักฐานเพราะเลยว่าท่านนี่ดิ
ก็ใช่
อันนี้เต้แล้วถ้าคนไปเป็นก็จะจุง
มันต้องฉลาดต้อง
สิของ
มาแบบมารถแต่รถไถเพราะตัวลายลักษณ์อักษรทุกอย่างก็ต้องมีเป็นหลักฐานหมด
ฮะ
แต่ว่ามีที่ไหนพอ
ได้แล้วว่า